สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมมิตรสหายเพื่อนเพื่อนพี่ๆปู่ย่าตายายลูกๆหลานๆทั้งหมดนะครับอาจารย์เช้า Channel มาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับเรายังอยู่ในช่วงของเรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกครับวันนี้จะนำเรื่องที่ถือว่าสำคัญที่สุดอีกเรื่องหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของพุทธศาสนาเลยทีเดียวนะครับเป็นคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้ บอกเอาไว้แล้วก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญนะครับนั่นก็คือเรื่องของจิตนะครับความสำคัญของจิตแล้วก็ พระพุทธองค์เนี่ยสอนเกี่ยวกับการรักษาจิตของเราเองเนี่ยนะครับเอาไว้อย่างไรบ้างก็ต้องถือว่าเป็นเนื้อหาที่มีความสำคัญนะครับเพราะว่ามนุษย์นั้นมีจิตเป็นหัวหน้านะครับทุกอย่างสำเร็จล้วนมาจากจิตทั้งนั้นนะครับเรื่องนี้อยู่ในกุตสูตรที่1ติกนิบาตอังคุตตรนิกายนะครับไปดูเนื้อหารายละเอียดได้ ในพระไตรปิฎกเล่มที่18ครับแต่ว่าวันนี้จะไม่ยกเอารายละเอียดมาจะยกเอาเฉพาะพระพุทธเจ้ากล่าวถึงเรื่องการรักษาจิตไว้อย่างไรมาเล่าสู่กันฟังครับขอเชิญติดตามได้แล้วครับ ดูกรคฤหบดีเมื่อบุคคล รักษาจิตไว้แม้กายกรรมก็เป็นอันรักษาแม้วจีกรรมมโนกรรมก็ชื่อว่าเป็นอันรักษาเมื่อเขารักษากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมแม้กายกรรมก็เป็นอันไม่ชุ่มแล้ววจีกรรมมโนกรรมก็เป็นอันไม่ชุ่มเมื่อเขาฝึกกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไม่ชุ่มไม่ชุ่มโดยกิเลสแม้กายกรรมก็เป็นอันไม่เสียแม้วจีกรรมมโนกรรมก็เป็นอันไม่เสียเช่นกันเมื่อเขามีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไม่เสียความตายก็เป็นการตายที่ดีการทำกาละก็งามดูก่อนคหบดีเปรียบเหมือนเมื่อเรือนซึ่งมุงไว้เรียบร้อยแม้ยอดเรือนก็เป็นอันรักษาแม้ไม้กรอนฝาเรือนก็เป็นอันรักษาแม้ยอดเรือนก็ไม่ถูกฝนรั่วลดแม้ไม้กรอนฝาเรือนก็ไม่ถูกฝนรั่วใส่แม้ยอดเรือนก็เป็นของไม่ผุแม้ไม้กรอนก็ยังเป็นสิ่งที่ฝนก็ไม่สามารถจะทำให้ผุลงไปได้ มโนบุพังขมาธัมมา มโนเศรษฐามโนมยามนสาเจปทุเถนะภาสติวากโรติวาตะโตนังทุกขมันเวติจักกังวะวหโตปะทังธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยใจถ้าบุคคลมีใจร้ายพูดอยู่ก็ดีทำอยู่ก็ดีทุกย่อมไปตามเขาเพราะเหตุนั้นดุจล้ออันหมุนไปตามรอยเท้าโคเป็นผู้นำแอกไปฉะนั้นครับท่านผู้ชมครับที่ยกขึ้นมานี้ก็เพื่อที่จะสนับสนุนที่พระพุทธองค์ได้กล่าวเอาไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่18นะครับส่วนพุทธสุภาษิตที่ผมยกมาเนี่ยอยู่ใน คาถาธรรมบทนะครับหรือที่เรียกว่าธรรมปทคาถาซึ่งอยู่ในภาคที่1ยมกวรรคเลยนะครับซึ่งเป็นชุดแรกครับที่ พระภิกษุสามเณรท่านเรียนภาษาบาลีเรียนพุทธสุภาษิตก็จะได้เห็น ภาษิตที่ว่านี้ซึ่งก็เป็นคำตรัสของพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องยอมรับครับว่าพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาแห่งจิตแล้วก็คนเราเนี่ยถ้าจะทำอะไรให้มันสำเร็จมันก็ต้องสำเร็จมาที่จิตนะคิดที่ใจก่อนนะครับเมื่อสำเร็จที่จิตแล้วจึงจะออกมาทางกายทางวาจานะครับหรือออกมาทางวาจาแล้วก็ทางกายซึ่งก็จะส่งผลให้มีความสำเร็จเพราะฉะนั้นจึงเน้นไปที่จิตถ้าจิตดีทุกอย่างที่ออกมาก็ดีถ้าจิตไม่ดีทุกอย่างที่ออกมามันก็ไม่ดีนะครับอีกภาษิตหนึ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ก็คือว่าเจตนาหังกัมมังวัฏามิกรรมที่จะมีผลมากนั้นจะเกิดขึ้นจากเจตนาซึ่งเจตนานั้นก็เป็นอาการของจิตนะครับที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันรักษาจิตของเราเอาไว้ให้ผ่องแผ้วเสมอนะครับเพราะว่าพระพุทธศาสนาถ้ารวมแล้วมันก็อยู่ใน3เรื่องเท่านั้นเองนะครับนั่นก็คือการละความชั่วทั้งปวงการทำความดีให้เพิ่มพูนและสุดท้ายก็คือการชำระจิตให้ผ่องใสถือว่าเป็นหลักสำคัญของพุทธศาสนานะครับเอาละครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์แบ่งปันกันไปทำบุญด้วยพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้บุญเยอะโดยการไม่ต้องลงทุนมากนะครับหรือถ้าชอบรายการของอาจารย์เช้า Channel ก็กดติดตามครับกดรูปกระดิ่งด้วยครับเราก็จะได้พบกันอยู่เป็นประจำครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ